สวัสดีครับเพื่อนๆในเอพิส od นี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเพื่อนๆใช้งานไฟล์เซอร์วิสใน Net s y n e r g y นะครับซึ่งการที่เราจะใช้พวกเซอร์วิสต่างๆนะครับเราก็จะต้องมาเปิดพวกนี้นะครับ แล้วก็กำหนดค่าให้มันนิดหน่อยนะครับเพื่อที่จะให้เครื่อง n a t i o o a l นอเราสามารถทำงานได้มากกว่าการเก็บข้อมูลเท่านั้นนะครับเราสามารถที่จะทำเป็น S M P หรือว่าทำเป็น F TP, T P S T T P S หรืออะไรต่างๆนะครับซึ่งทั้งนี้นะครับการที่เราจะใช้เป็นพวกเซิร์ฟเวอร์จำลองพวกกัน สร้างเว็บการฝากเว็บก็สามารถที่จะใช้บริการได้นะครับก็เราก็จะไปตั้งค่าเพื่อที่จะเปิดใช้งานให้สมาชิกที่สมัครเข้ามานะครับที่เป็นที่เป็นที่มียูเซอร์นะครับสามารถล็อกอินเข้ามาใช้งานได้นะครับโอเคเดี๋ยวพมเข้าไป h t t p s d e s k t o n title application s ซนเนอร์จีแอปพลิเคชันเลยแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปแนะนําวิธีการตั้งค่าวิธีการเปิดตัวนี้นะครับเวลาเราเปิดขึ้นไปแล้วมันจะมีผลไปถึงผู้ใช้ทุกคนด้วยนะครับตามที่เราตั้งค่า Permission ตั้งค่าการเข้าถึงไว้นะครับซึ่งเราจะไปกําหนดเพิ่มเติมใน User ก็ได้นะครับถึงแม้ว่าเราจะเปิด Service แล้วนะครับเราก็ไ um ม่ um um, อนุญาตให้กลุ่มไหนเข้าถึงสิทธิ์ไหนนะครับ <Okay. S 2> toolbar not secure address and search bookmark a n n i h i s t button clickable button button <Okay. S 2> graphic no description available าานะครับผมก็จะ control home แล้วก็เลือกลูกศรมาที่ตัว control panel นะครับ button clickable button l a n k list by menu menu item package center menu item control panel enter เลยนะครับ alert this is the last element in the window p r e แล้วแท็บลงมาครับ search edit แล้วกด <c oughs> uh, nvda space bar ให้เป็น browse mode แล้วก็เลือ,อนลูกศรลงมาที่ File service นะครับ control. control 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 panel list clickable button file services ตรงนี้นะครับ Enter เลย Control Panel Preview List File Services Collapse to a Four Level นะครับมันค่า File Service อย,อ,อยู่ก็กดอ่มันโฟกัสอยู่ก็กด NVDA Spacebar ให้มันเปลวหมดนะครับแล้วก็เลื่อนลูกศรหรือกดอ่า F เลยหรือมันก็ได้ Clickable SMB Tab Selected Expanded ครับตัวนี้นะครับ Control Out of List Clickable Tab Selected Expanded <กด S 2> SMB มันที่แท็บเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับในเอพิโซดไหนเนี่ยผมอาจจะไม่เลื่อนแล้วนะครับเพื่อนๆผมอาจจะใช้ช็อตคัท ใช้คีย์ลัดเลยเพราะว่าเพื่อนๆคิดว่าน่าจะคล่องกันเรียบร้อยละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะลดการอธิบายเรื่องของการเข้าถึงเพื่อความกระชับในเนื้อหานะครับโอเคผมกด F ลงมาที่แท็บนะครับ o u of t a b s e l e c t s m ครับเดี๋ยวเราจะมาดูแท็บ SMB ก่อนนะครับว่ามันมีอะไรบ้างเนี่ยก่อนที่จะไปดูการตั้งค่ามันจะบอกว่า Select Control out list, tab, selected List Tab e e l c SMB tab นะครับ File Services Tree View Item Focus Selected Collapsed Offscreen Two of Four Level Control Out of List Clickable Tab Selected Expanded SMB นะครับ SMB นะครับมันก็จะมีผมเลือล่อนลูกศรลงมาครับ Tab Collapsed AFP นะครับมี AS S Tab Tab Collapsed AFP ก็จะมี AFP tab นะครับ Tab Collapsed NFS นะครับแล้วก็จะมี NFS นะครับแท็บ NFS แท็บ collapsed FTP แล้วก็แท็บ FTP แท็บ collapsed sync แล้วก็แทบ็บ u s y n c นะครับแท็บ collapsed advanced นะครับอันนี้ก็จะเป็น advanced นะครับเรื่องของการตั้งค่าเดี๋ยวเรามาดูแท็บตัว SMB ก่อนนะครับซึ่ง SMB เนี่ยแท็บ SMB เนี่ยมันจะอนุญาตให้เราตั้งพวก workgroup นะครับตั้ง Workgroup แล้วก็เข้าถึงตัว SMB หรือว่าไฟล์ที่เราแชร์เนี่ยผ่านตัว local เลยนะครับนอกจากแ a p ใดเราเราสามารถที่จะเห็นในเน็ตเวิร์กของเราเลยนะครับว่าเราแชร์อะไรไว้บ้างนะครับ Blank clickable grouping SMB settings นะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับอันนี้ผมเลือกลูกศรลงมานะครับเป็น SMB s e t t i n g นะครับ Checkbox checked clickable enable SMB service ปกติมันไม่ติ๊กไว้นะครับอันนี้ผมไปตั้งค่าเรียบร้อยละนะครับ ก็แนะนําถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะใช้ผ่านตัวเน็ตเวิร์กของเพื่อนๆก็ไปติ๊กไปเปิดไว้ครับ Workgroup Edit required workgroup นะครับ Workgroup ตัวนี้นะครับเพื่อนๆต้องไปตั้งตัวนี้นะครับให้มัน Workgroup เนี่ยจะต้องตั้งกลุ่มให้มันเป็นกลุ่มเดียวกันกับในวงแหวนที่เราใช้นะครับอันนี้ในที่นี้ผมตั้งไวเ้เบน่าไลยนะครับ Click out of list out clickable search at clickable smb settings grouping workgroup edit required smb workgroup selected b l a n k unselected ผมก็พิมพ์เบนยร์ไหนะครับ B-E-N-Y-A-A-I Workgroup edit required benile นครับเบนยร์ไหนะครับเจะเล่าเลือกลูกสอดลงมาครับ checkbox not checked clickable disallow access to previous versions disallow to previous version ก็คือเราจะไม่ให้มันมีผลกับเวอร์ชั่นก่อนหน้านะครับ ก็แต่ว่าอันนี้เราจะตั้งให้มันมีผลแล้วกส็สามารถใช้งานได้ทุกทุกเวอร์ชันเราก็ไม่ต้องติ๊กไว้นะครับ Checkbox not checked clickable hide shared folders from users without permission ah uh, hide share folder without permission ก็คือ ah uh, เราจะซ่อนไฟล์นะครับซ่อนไฟล์อันนี้ผมไม่ไม่ซ่อนนะครับก็ไม่ต้องติ๊กไว้นะครับ Checkbox checked clickable enable transfer log อันนี้ enable transfer log ก็คือ เราจะเก็บประวัตินะครับในการโอนย้ายข้อมูลนะครับผมก็จะเปิดไว้นะครับ Clickable Log Clickable button Set. Click button view Logs View เมื่อกี้ Log log setting ก็การตั้งค่า Log นะครับเรื่องของการเก็บ Log วบ่าเราจะเอา Log เก็บไว้ยังไงเวลาเท่าไหร่นะครับอันนี้ View Log ก็คือเราจะมาดูตัวประวัติการใช้งานของ User <able> button, <lock. S 1> นั่นเองครับคลิก b l e button Advanced SettingsAdvanced SettingsNoteList with visited link shared folder after folders are indexed at Visited linked indexed folder list. You can use Mac Finder or Windows File Explorer to search the files a n d contents within. อ๋อตัวนี้เป็นเป็นเรื่องของ index นะครับ index file sharing ก็เป็นละะนักษณะของว่าถ้าเรา index มันเนี่ยถ้าเราจัดมันเนี่ยมันจะสามารถค้นหาตัวไฟล์ผ่านตัวเน็ตเวิร์ได้เลยนะครับใช้คอมพิวเตอร์ผ่านได้เลยค้นหาได้เลย ม่ต้องเข้าเนศ Out of list clickable Enter the following address to act PC Windows Explorer Enter the following address to access shared folders using a computer in your local network มันกพ็พอเราเปิด Service แล้วนะครับมันก็แนะนำรเราสามารถที่จะ Enter Add-Date นะครับดังต่อไปนี้เพื่อเข้า,าในส่วนของ file sharing ที่เราเปิดให้บริการอยู่นะครับ PC Windows Explorer ไปที่ Windows Explorer นะครับหรือว่า e n i h i l i z Station แล้วก็ Mac Finder บ e n i ลสต t Station PC Windows Explorer อเร l ร์บ t Station Mac Finder SMB slash slash บินไลสต์สเตชันนะครับเราก็พิมพ์นะครับ SMB นะครับ slash slash อ่าบินไลส์ไฟล t สเตชันนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัวตัวแชร์ที่ผมตั้งไว้นะครับก็จริงๆแล้วเพื่อนๆออาจจะตั้งตั้งอ่า สั้นกว่านี้ก็ได้นะครับเพื่อความกระชับอันนี้ผมก็ต, <laughs> ตั้งไว้ไม่รู้ว่าจะตั้งอะไรก็เลยตั้งอันนี้ไว้ก่อน,น Out of grouping, grouping clickable. Aggregation portal. Aggregate and connect multiple shared folders in the local network into a portal folder on your disk station. This from your local computer. Check box not checked. Clickable. Enable aggregation portal. Clickable button on available portal settings. Note. We before enabling this option. Out grouping, grouping น่าจะประมาณนี้ครับ SMB เดี๋ยวผมก็ W Local network devices can use clickable W clickable WS discovery Local network devices can use Windows network discovery to access files on your d i t checkbox checked Network discovery ก็คืออันนี้ก็คือให้มันแสดงให้มันสามารถที่จะค้นหาหรือว่ากู้ไฟล์พวกต่างๆผ่านเน็ตเวิร์กได้นะครับ Clickable Enable Windows network discovery to allow file access via SMB out of grouping clickable oh. grouping and clickable Enable Network Discovery allow file access Windows allow via SMB to ก SM ็อ okay. น ok. ุญาตให้ตัวเน็ตเวิร์นะครับเข้าถึงไฟล์ SMB นะครับพูดง่ายๆนี่เองครับ Out of blank clickable clickable button apply โอเคเสร็จแล้วก็มาเลือกที่ apply ครับ Enter ไปเลย blank button apply clickable button reset clickable button apply no settings were changed Right in Clickable button reset. Clickable SI disc. No, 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 no. Previous check. Clickable. Click out of tab. Tab collapsed. Tab collapsed FTP. Tab collapsed NFS. Tab collapsed AFP. Tab selected expanded SMB. Tab collapsed AFP. Long way T AFP do tab. AFP. Tab, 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 tab line. Clickable. Clickable check. Clickable. checkbox checked. Clickable. Enable AFP service. Checkbox checked. Clickable. Enable transfer log. Clickable button view logs. Clickable button advanced settings. Note. List with two items bullet enable the b a j u service discovery at. Visited link advanced to help time machine find your shared folders. อ๋อก็คือถ้าเปิดตัวนี้นะครับเปิดขึ้นมาก็มันจะช่วยเรื่องของอ time machine หรือว่าการ back up การย้อนเวลานะครับสามารถที่จะค้นหาตัวพวกโฟลเดอร์ต่างๆนะครับโฟลเดอร์ต่างๆที่ที่เราแชร์ไว้นะครับ Bullet after folders are indexed at Visited, link indexed, folder list, contents within, out of list, clickable. Enter the following Mac Finder. Enter the following address to access shared folders using a computer in your local network. Mac Finder AFP slash slash Benyalay Station dot local. AFP Station l o c ก้นะครับ l a n k clickable button reset clickable button apply นะครับก็ apply ไปนะครับเปิดแนะนำเปิดไว้เลยนะครับ Click a g a n o no no previous check Click tab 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 collapsed NFS tab selected expanded AFP tab collapsed NFS เรามาดูที่ค่า NFS ดูนะครับจริงๆพวกนี้มันค่อนข้างที่จะ advanced นะครับเดี๋ยวผมจะไปเร็วๆผมจะเน้นในส่วนที่พวกเราใช้งานได้นะครับ Tab t a บ tab line clickable clickable checkbox not checked clickable enable NFS service maximum NFS protocol Combo box unavailable. Collapsed. fsb 3 MSS service NFS range. NFSV2. N clickable button unavailable. at Note: You visited link shared folder. Note: Clickable button unavailable. Advanced settings. NFSV2. NFS range. Combo max enabled Click check clickable. Clickable checkbox not checked. Checked. Check click enable. Max combo and clickable note. Visited link slang Clickable button res Clickable button apply. นะครับผมจะเปิดไว้ Clickable no Previous No No Previous แล tab, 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 ้วมาด <F TP. S 2> ู ftp ดีกว่านะครับไปดู tab ftp นะครับ Enter ไปเดี๋ยวเราไปตั้งค่า tab ftp จริงๆแล้วผมตั้งไว้ส่วนหนึ่งแล้วแหละแต่ว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยนะครับ tab tab black like. clickable clickable grouping ftp slash ftps นะครับ ftp slash ftps นะครับ checkbox checked clickable enable ftp service no encryption นะ ตัวนี้นะครับ enable เปิดการใช้งาน FTP service ไม่ได้เข้ารหัสนะครับ checkbox checked clickable enable FTPS SSL TLS encryption service FTPS อันนี้เป็นเปิดการใช้งาน FTPS นะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นการเข้ารหัสนะครับ timeout timeout t t i c required 300 timeout ก็คือ ในกรณีที่เราไม่ได้ทำงานนะครับมาให้มันให้มันออกจากระบบเท่าไหร่นะครับ Second F port number setting of FTP service edit require 21อันนี้ก็จะเป็นพอร์ตนะครับพอร์ตที่เราจะใช้ FTP นะครับก็แนะนำให้เลือก21นะครับซึ่งเป็นพอร์ต FTP มาตรฐาน Port range of passive FTP radio button check use the default port range 55,536 to 55,899อ่าพอร์ตเรนนะครับก็คือเราจะใช้อ่าพอร์ตที่จะมา ใช้งาน FTP นะครับก็ให้ติ๊กเอาตัวนี้นะครับ <Port S 1> Use default port range นะครับ Radio t r button not checked ตัวนี้ Clickable use the following port range Radio button check uh, ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นพอร์ทที่เราสามารถกำหนดเองได้นะครับ From แต่ว่าแนะนำว่าถ้าใครไม่มีทักษะไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้ก็เลือก Use default นะครับ f r m ก็คือเริ่มต้นจาก อ 55, ตอน,นยังแก้ไขไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้ติ๊กตัว2นะครับ Edit 55, ถึงเท่าไหร่นะครับชุดบ็อกซ์ not checked clickable report external IP and PASV mode assign external IP อันนี้เป็น report external IP นะครับก็เราจะให้มันารายงาน IP จากภายนอกนะครับ Clickable. Check checked. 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 Click Combo collapsed. external editable. Assign IP. Required a box box report. not ตัวนี้เราจะกำหนดว่าถ้าเราจะออกเราจะเข้าจากไอพีภายนอกเนี่ยเราจะใช้ IP ตัวไหนโอเคผมไม่ติ๊กไว้ดีกว่า assign report clickable checkbox edit unavailable week two edit checkbox checked not checked click report assign external combo box unavailable collapsed required ตัวนี้นะครับเราก็สามารถที่จะตั้ง Uh, IP เพื่อที่ให้เราเข้าผ่านภายนอกได้นะครับ c h e t b o x not checked Clickable Enable FXP uh, Enable FXP Checkbox clickable Checkbox checked Clickable Support ASCII Transfer Mode ตรงนี uh, ้นะครับสำคัญนะครับ Support ASCII Transfer Mode ให้ติ๊กไว้นะครับ UTF-8 Encoding นะครับหรือ UTF-8 Encoding นะครับการเข้ารหัส UTF-8 Combo Box collapsed Enable Auto ตัวนี้ครับกตรงนี้ครับตัวนี้คือกตัวนี้ครับตัวนี้ครับตัวน f i Display s e t t i n g for f i l คร o d i f i c a t i o n time นะ้ครับคือเีาครใช้เวลาในการแก้ไไขฟล์ทั่มันนป้นไอล์เวลาอ้างองาร้ไขไฟล์้นี่ย ใช้เวลาจากตัวไหนนะครับ Radio clickable Radio button not checked อันนี้ผมไม่ได้ติ๊กไว clickable UTC time UTC นะครับผมไม่ได้ติ๊กไว้ถ้าใครจะใช้เวลา UTC ก็ติ๊กตรงนี้ผมจะไปเลือกที่ Radio button checked clickable Local time on server Local time on server นะครับผมก็จะไปใช้ Local time on server ผมจะไปใช้ตัวที่เวลาที่เซิร์ฟเวอร์ที่ผมตั้งไว้ในเน็ตนะครับ clickable button connection restriction out of grouping grouping clickable SFTP checkbox checked นะครับตัวนี้นะครับ Connect restriction นะครับก็คือมันจะมีผมติ๊กไว้เลยนะครับ Enable en SFTP check en service uh, en P, With, Port Group Out Number Edit out group. General Require of พวกนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของเป็น uh, FTP Service out of port SFTP SFTP service นะครับซึ่งซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นพอร์ตในเรื่องของอพวกอ่าพอร์ตพวกรูทพวกอะไรต่างๆนะครับ set อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ set speed นะครับเพื่อนๆ set speed limit radio button c h e c k clickable no speed limit อ่าก็ผมก็ไม่เอาแบบ unlimited เลยนะครับก็ติ๊กไว้ด้านบนเลย click radio button click. No speed limit. radio speed click click limit button no clickable check ้วถ้าใคร <not. S 1> ต้องการที่จะกำหนด พการทันเฟร์ก็มาติ๊กตัวที่สองหรือว่า radio button not checked clickable enable speed limit according to a schedule หรือว่ามาตั้ง Limit Speed ในเป็นช่วงเวลาก็ได้นะครับ clickable clickable out of blank clickable button reset clickable button apply เสร็จแล้วก็ apply ครับนะครับเดี๋ยวผมจะลอง clickable ftp enable ftp enable no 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 previous clickable out of grouping clickable นของ ftp ครับ clickable tab collapse tab collapse to sync Tab selected expanded FTP Tab collapsed trsync ต่อมานะครับเป็น R-Sync นะครับ R-Sync ก็คือ, S <S อตัวนี้ผมอธิบายง่ายๆครับก็คือเวลาเราเปิดตัว R-Sync ไว้เนี่ยก็คือเราอนุญาตให้ตัว user นะครับ backup หรือ,อสำรองเน็ตสำรองข้อมูลจากที่อื่นนะครับมาเก็บไว้ในเน็ตได้ Tab Clank clickable. Clickable. Clickable enable the resync service to render your disk station a backup destination for another Synology. click a clickable enable the resync service to render your disk station a backup. Uh Click a clickable enable the resync service to render your disk station a backup destination for another Synology. Click a clickable enable the resync service to render your disk station a backup destination for another Synology. ที่ทำงานไฟล์ที่เก็บเนี่ยไปเก็บไว้เน็ตเครื่องอื่นได้นะครับก็ Server or Sync Compatible Server Sync Backup Checkbox Checked Clickable Enable Sync Service ก็ไปเปิดไว้นะครับ Enable Sync ตัวนี้เช็คไวนะ้ SS Edit Checkbox Not Checked Edit c h e c k Clickable Enable Sync Account ก็ Click Checkbox Not Checked Click Enable Sync Account Enable Sync Account ตัวนี้เราจะต้องไปลงทะเบียนก่อนนะครับ You can disk station via unencrypted sync Your disk station may have lower security level แล้วจะองไกับ uh, sync แล้วก็มาล็อกอินตัวนี้มาก็จะแบ็กอัพไปอีกเครื่องหนึ่งให้ Clickable button set up or sync speed limits for users and groups อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเซตเรื่องของการถ่ายเทนะครับว่า

Station with the cloned file station with file fast clone enabled physical data blocks will be copied only upon modification of the cloned files which will save storage space checkbox not checked clickable enable file fast clone เ,เป็นไฟล์ไฟล์ Fly .Clone นะครับไฟล์ .Clone ก็คือตรงนี้ก็เป็นลักษณะคล้ายๆกับว่าเราอนุญาตให้ให้ค l ลนข้อมูลจากจากดิส k ไป แนทอีกนทหนึ่งไปอีกไปอีกแนทหนึ่งนะครับ Out of grouping group w a z o o checkbox checked clickable enable w a z o o service discovery to locate disk station นะครับอันนี้ก็จะเป็นอ่า boss o นะครับก็คือเราก็สามารถที่จะอนุญ,ญาตให้ตัว boss y o เนี่ยเข้าถึง c l i c k a b e n a b l e watchu service discovery to locate disk station อ่า disk station ของเราได้ checkbox not checked clickable enable watchu printer broadcast แล้วก็เราก็อนุญ,ญาตให้บอสชูเนี่ยเข้าถึงตัวไฟล์ที่แชร์อยู่ไหมนะครับ Check box not checked Click <up. S 2> enable b a t c h o o u time machine broadcast by a SM SMB นะครับก็เปิดการอบอสชูเนี่ยให้เข้าถึงตัว time machine ะนะครับ Check box not checked Click enable b a t c h o o u time machine broadcast by a AFP นะครับตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของการแบ็กอัพทั้งหมดเลยนะครับเพื่อน Clickable button out of grouping grouping clickable SSDP, local network devices can use Windows Network to check box checked. Clickable, enable Windows Network discovery to allow access via web browsers. Out of grouping, grouping, clickable. Out of clickable, enable, out of TF, enabling TFTP. Trivial automatically transfer configurations or boot files. Check, click, enable TFTP. Clickable select button unavailable. Clickable advanced set. ที่มันสามารถที่จะเซตค่าได้ก็จะเป็น smb ตัวแรกเลยนะครับแล้วก็ ftp แค่นั้นนะครับเพื่อนเพื่อน smb กับ ftp ตัวนั้นนะครับมีประโยชน์ในเรื่องของการใช้งานครับประมาณนี้ครับเพื่อนเพื่อนแล้วพบกันใหม่ในเอพิโซดหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราและกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ